ลองสักตัวนะคะ
ปลากันนี่
มันว่างมันว่างกับดักไว้เอาเกลือใส่เป็น
โอ้บังบังบัง
เห็นว่าหน้าอยู่ไก่อัน หน้าเกลือกันจะเป็นใส่โพดใส่โพ
กุดเรือค่ำหมออยู่ไกลกุดเรือค่ำหมอ
พี่คนเชิญตื่น อันนั้นเราเชิญไปได้
อ๋อ ทั้งเกลือทั้งปลาแดก บางน้ำจะเปลี่ยนสีเห็นไหม
อืม
สีขาวไหมกินโลดให้ได้กินแล้วนะ
เจอผักหอมจังดูด
อืม
มา
แม่น
เอาเลย
หอมบัว
ข้าวหอมโบก็ได้ค่ะไม่เอามาล้างเถอะ
หอมบัวกับบ่ใส่หอมแดงกับบ่ใส่บาด
ถ้าเกิดจะยังดูดเข้ม
ใส่ข้าวหอมก็
นี่แกงเขียดเทื่อสองเลยสิได้อ่า เอามาเทื่อก่อนนี่ก็ล้างแกงใหม่ เอามาเทื่อนี่ยังบ่ประสบการณ์ยังบ่เข้มบ่หลับเข้มคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอามากินด้วยปลานะ ปลาเพื่อเหรอ
โทรศัพท์
ปลาสลัด
ตลาด
ปลาเหรอ
กุงฟูประหยัดป้าเอาซั่นว่า
มา
ไอ้เหรอ อืมปลาตั้งแต่ตกแห
เข้มโพดเข้มพ่อกุงฟูมากินเบิ่งแม่
ว่าติดครับ
ออกมากินด้วยพี่น้อง
เข้มกว่าแล้วอาหารแบบล็อกกี้กับเลโก้อะ
<laughs>
อืม
มันจังได้กินดม น้ำเบิด
ปลาเพื่อเหลือนี่เฮ้ย
เขียดมาได้กินที่ราคาเอา
อันนั้นปลาอย่างวะปลากด
อืม
ปลาแหรวมมิตรกว่า
ก็มีใครทุกคนกิน
จะทอดจะก่อนบ่เนี่ยนะเออ
ถ้ามันทอดจะขาว แกงแบบนี้นะ
บ่
หอยแมงภู่หนึ่งซุกอยู่บ่
ทุกละอ่า
แม่นบ่
ชุกนะมันยังอา ถ้ามันชุกมันก็มีอาแหละเนาะ
มันอ่าปรับเลยบ่ปรับเลยบ่
อืม
มันอ่านจักหน่อยนึงเลยบ่
ยาท่อสี่หุนอยู่หลังบ้าน
บิ๊กมันมันกินไม่อิ่ม
เอาลูกไว้แท้
มันทอดอีก
เนาะ
แกงเขียดหากินเต็มหัวหอมแดงพี่น้องมันจังหวาน ยาซีก็ยังจำต่อยไว้อะ
อยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้คุณเรือข้ามเหมือนเนาะ
อืม
ธรรมดาแล้ว
ยาซีใส่
ลงให้หน่อยไม่ดำ
ใส่เกลือบะนูใส่ปลาแดก
ลงเลย
แมน
โอ้
เข้มเป็นเข้ม
ทั้งกุดเรือค่ำ
คนหนึ่งใส่เกลือคนหนึ่งใส่ปลาร้าทุกคน
ทั้งบ้านดุงทั้งกุดเรือค่ำ
อีกคนหนึ่งกินทุกคนเราก็ต้องยอมรับไปเพราะเราไม่ได้แกงนะคะพี่น้อง
อืม
เขาถากินอย่างเดียวไหม
ย่าชีก็
อืม
กินเลยไม่ได้ทำอ่ะ
จำน้ำสองบาทนึงกัน ลิ้นจนสากากากใช่ไหม
อยู่พักนะ
ตกบอกเกลือ
ตกบอกเกลือ
อืม ทั้งหลายเขาตกบ่อทอง
พักนี้
อืม
อันนี้เขียดตกบ่อเกลือ
คือไม่มักบ่ ฉันทำมักเลยนะ
เขาจะแกงมักอยู่ครับ เป็นแกงนะมัก ดิบไม่มัก มันฉุน
ช่วงนี้มีเขาเชื้อบ่เราเชื่อนี่เนาะบ่เชื่อแกง
อืม
มันฉุน
เพื่อเพื่อพาเสื้อแก่กันนี้
เนาะ เราบ่ซื้อเดี๋ยวซื้อเอาซื้อก็ซื้อ มึงโน่ละบ่ เดี๋ยวพักซี่มาพร้อมจะยะเก็บมาเฮ้อะ
ที่ศูนย์
มาแต่ว่าแกงเสื้อป่าเสื้อเนื้อเสื้อ
อืมใช่ปลาอยู่ มันเสียไปได้
เอาแกงหอยภาษาเพื่อคือมีจูบที่รักนะ
อืม
จูบไหมป้าแต๋น
ผมมักแกงเขียดเข้มนี่ละ
อืม
อยากกินเขียดแบบเข้ม
เออ
ไม่สนใจยังบ่นั่นน่ะ
ไปน้ำไผ่เหรอ
มินไปกับใคร
แอนพี่แอน
ไม่ก่อนเลย
อืม
เขาจะไปสวนน้ำแล้วเด้อ
กินตัวอยู่หันละ
เลาะอย่างนั้นละสิ
มันงอกได้เมื่อวาน ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปเซเว่นกับซิ บ่ายไม่เห็นซิวะ
อีติดเลย
งอกจงมือ
โอ้มือแท้
ฮะ
เบิดมือพายุเข้าพายุ
วันศีลพร้อมด้วยมันเนาะ
อยู่หน้า อยู่หน้ากล้าทำ
วันพระ
มันสร้างวาแฮะ
ลืมบอก
จะจะอุดรมานี่สักชั่วโมง
หอยบ่อยากเบิ่งก็ออก
สอง
สองชั่วโมง
ไปน้ำได้ยังน้องอย่างยังช่วยกินข้าวมาเด้อ
โอ้สองชั่วโมงเลยเหรอ
สองชั่วโมงเลยเหรอไกลเนาะ
เอฟซีกินข้าวมาเด้อ
ไกลอยู่ครับ
ครบแล้วมั้ง
เขาพักอยู่ดอยเจอ
สองนิดๆด้วยนะไม่ใช่สองเป๊ะนะ
ท้องยัง
อุดรอุดร
อืม
เอฟซีมาพักอยู่อุดร
อ๋อ
กำลังเดินทางมาล
อืม
ข้าวเดียว
กำลังมาบ่
ก็ต้องมา
เราต้องอาบน้ำให้หมาน้อยก่อนไปฉีดวัคซีน
ป่าเนี่ยมันกลางลายอยู่เด้
ำหลังเขาจะไปแล้วมั้ง
ก็อาบเพื่อสิบ่ ยิงหมอที่เราอาบเพื่อ อาบน้ำให้พร้อมบ่ ห้องอาบก่อนไปอะ
ไปบอลอาบน้ำหมาในยูเซอร์ไปอยู่บนคลินิกเหมือน
แต่เราควรมีพเลี้ยงมาเป็นเลยบัน
ไม่เคยทำอ่ะ
ตามแซลมอน มันเคยเอาไปลำอาบประจำ
บันโมงโอ้
เออ
เอาไปทั้งเลย
ไปตัดผมไปหยัง
บ่
มันมองหรือว่านอนแต่ละพาไป
เจ้าก็คิดเป็นน้ำจุ่มข่อยนะจ้าเนาะ
อืมก็ยังเอา ว่าอ้อปากมันคือแข็งอ่ะนะก็จะโทษตอนบ่
อืม อยากกินแบบไม่ใช่กระทอดซื่อ
มาจ้านี่ปลาก็ได้อยู่มากิน
ครับ
ปลานะ
เดี๋ยวกินหอยเดี๋ยวกินหอยอ่ะเดี๋ยวกินหอย
มามาแจวก็ได้อยู่ แจวก็มี จำแจวได้ดอก
เห็นหอยเราถาดว่าไงล่ะ
มันหยังไปนี่ เอาเสียงกบก่อน
แลนน้ำไผ่ละ
แอนแอน
มันแบบแม่หมูแรง
อยู่ข้างเลย
นะ
เอา
อะไร
หาแม่ละ
เอา ไปหาเขาให้หยังบ่
ไปปะทุระ
ไปเราไปที่ละไป
เดี๋ยวมาพาไปเที่ยวมาพาไปเที่ยวไม่ต้องหาไปแอนหรอก
เขาจะไปสวน
ไปไปธุระหรือ
นี่ขึ้นรถแล้วป้าแต๋น
น้ำแล้ว
เปล่า
จะไปสวนน้ำไหมนี่ไหนตังค์อยู่ไหน
ไปไป ไปไปธุระ
กระเป๋า
ตัวเองเอาใส่ยี่สิบบาทเด้อจะโดน
นู่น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 
เงินลำเขาได้ลูกเอ้ยยังไม่จ่ายเขาอยู่ เขาลำเมื่อเช้านี่นะ
ไม่ใช่อันนั้นกระเป๋าแม่นี่ของตัวเองเนี่ย
ไม่ซาบานบ่พอเลยเนาะ
ยี่สิบบาทเนี่ยแม่โยนเข้าตรงเนี้ย
อืม
แถวนั้นแหละ ยี่สิบบาทแล้วลือหาดู
พี่เขียว
มันเปลี่ยนใจ ฮะ ไปอันนั้นไปชนนั้น
มีเหรอ
มันหายก็อ้าวอืมอืมอ้าว
ปลาหนาวปาน
อยู่พูดอาจจะบหนาวก็ได้
อืมมันสีน้ำอยู่ที่ผีนี่
แล้วก็ไปสวนน้ำกับ ฝนตก
เล่นน้ำหนาว
สวนน้ำอุดรบ่
ตะแหลก
พัทยา ยังบุยามานะยัง
พัทยา
อืม
อืม
ยานมหนะยามานะยัง
หนังแล้ว
ปิดเทอม
หืม
เครื่องเล่นหลายเนาะ
ภาพมัวป้าอืม
มิน
อากาศมัน
เดินไปสิ
ยายมาดี
ไปชวนไปชวนลุงพลไป ชวนลุงพลไปเล่นน้ำไป
ก็